สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พลอยนะคะ ยืนอยู่ที่บ้านหลังมุมในโครงการ CENTRO บางนาค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเป็น type ใหญ่ที่สุดของโครงการแล้วนะคะ มี สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำและ สาม ที่จอดรถค่ะ เป็นบ้านหลังมุมที่มีเนื้อที่บริเวณด้านข้างบ้านนะคะ เหลืออยู่เยอะมากเลย สามารถต่อเติมเป็นห้องผู้สูงอายุ ห้องเล่นเด็ก หรือว่าจะเป็นห้องทำงานก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะว่าสวยงามขนาดไหน อ่าเราเข้ามาดูข้างในตัวบ้านกันนะคะ ตรงนี้เป็นประตูใหญ่ที่สามารถเดินเข้ามาได้นะคะ จากทางหน้าบ้าน หรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือเราสามารถเข้าด้านข้างบ้านจากโรงจอดรถก็ได้ค่ะ ค่ะ เราก็มาข้างในตัวบ้านกันแล้วนะคะ อยากให้เห็นตรงนี้นิดนึงว่าเนี่ยเขาทำเป็น step บันไดให้ ซึ่งทางโครงการเนี่ยทำไว้ให้แล้ว เราไม่ต้องไปทำเองที่หลังเลยนะคะ ข้อดีของมันก็คือว่าเวลาที่ฝนตกเนี่ยน้ำก็จะไม่ได้กระเด็นเข้าบ้านนะคะ แล้วก็มี step ที่ไม่สูงมากค่ะทำเป็นสองขั้นเอาไว้ให้นะคะ ด้านหน้าก็สามารถที่จะจัดสวนมีสนามหญ้าเล็กๆไว้ให้แล้วด้วยนะคะ ประตูกระจกบานนี้เป็นประตูกระจกอย่างดีบานใหญ่เลยนะคะทำให้แสงภายนอกส่องเข้าถึงได้ สามารถกดปิดล็อกตรงนี้ได้ด้วยนะคะ พอเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอกับโซนของ living area ซึ่งในส่วนนี้เขาจัดวางเฟอร์นิเจอร์เอาไว้ให้ดูนะคะว่าถ้าเราวางโซฟาเนี่ยจริงๆสามารถวางโซฟา bed หรือว่าเป็นโซฟาสั่งตัดขนาดใหญ่มาลงตรงนี้ก็ได้ค่ะ ช่องแสงค่ะก็จะได้รับวิวจากทางฝั่งสวนด้านหลังด้วยนะคะ และตรงนี้ค่ะจากที่พลอยนั่งเห็นไหมคะว่ามันค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะคะ และเขาก็มีปลั๊กไฟเตรียมไว้ให้ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะแปลว่าตรงเนี้ยอาจจะติดตั้งเป็นโคมไฟขึ้นมา หรือว่าเป็นโต๊ะที่เราสามารถทำเป็นมุมนั่งทำงานเล็กๆ ชาร์จแบตอ่านหนังสือตรงนี้ได้เลยค่ะ และตรงช่วงนี้นะคะพลอยอยากพามาดูจุดนี้นิดนึงว่าระยะค่ะ กว้างมากนะคะอันนี้คือส่วนของทีวี โซฟา ระยะค่อนข้างไกลเลยทีเดียว แปลว่าเราสามารถติดทีวีที่ตัวใหญ่กว่านี้ได้เลยนะคะ อาจจะเต็มผนังไปเลย ห้องนี้เนี่ยคือเป็นห้องสันทนาการจริงจังของครอบครัวได้เลยนะคะ หรือเราจะใช้เป็นห้องที่รับแขกอ่ะบ้านสมมุติปรับเป็นโฮมออฟฟิศขึ้นมานะคะ ผนังตรงจุดนี้ค่ะ ซ้ายขวาเนี่ยสามารถที่จะกั้น partition ได้นะคะ ปิดทำให้โซนฝั่งเนี่ยด้านนอกเป็นส่วนของแขก ส่วนพอก้าวเท้าเข้าไปข้างในก็เป็นส่วนของอยู่อาศัยก็ได้ค่ะอ่าแล้วพลอยพาเข้ามาดูข้างในเนาะ ตรงจุดนี้เขาก็จัดวางเป็น dining area นะคะ เป็นโต๊ะทานอาหาร วางไว้ให้ถึง หก ที่นั่ง จริงๆ ถ้าเป็นครอบครัวใหญ่สามารถวางเป็นโต๊ะกลม หรือว่าเป็นโต๊ะแปดที่นั่งก็ยังได้นะคะ เพราะว่าพื้นที่ space เหลือเยอะมากๆเลยนะคะ และบ้านหลังนี้เขาก็บิวมาให้แล้ว เป็นตู้นะคะ ยาวตลอดผนังเลย ช่วยทำให้นะคะเก็บของได้เป็นระเบียบเรียบร้อย บ้านก็จะไม่รกเนาะ แล้วก็สีของเฟอร์นิเจอร์ built-in เนี่ยก็คือกลมกลืนไปกับตัวบ้านนะคะอืม หรือว่ามีไอเดียอีกอย่างหนึ่งถ้าเราอยากจัดตรงเนี้ยเป็น island ก็ได้ เป็นครัวฝรั่งอ่ะอาจจะบิวขึ้นมานะคะ เป็น island รูปตัว I หรือรูปตัว L ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็เป็นโต๊ะทานข้าวฝั่งเนี้ยก็ยังได้เนาะ ครัวหนักหรือครัวไทยอยู่ด้านด้านหลังนะคะ มีประตูปิดกั้นทำให้กลิ่นไม่ได้เข้ามา แล้วเราก็อาจจะจัดให้มุมตรงนี้เป็นมุมที่สบายๆ มาทำสลัดเพื่อนมาเยี่ยมบ้านก็ทำอาหารกัน hang out กันตรงนี้ได้ค่ะ ค่ะ เชื่อมต่อกับ dining area นะคะ เราก็จะมีห้องครัวค่ะ ซึ่งสะดวกมากๆเลยอ่ะ เพราะว่าทำอาหารเสร็จใช่ไหมคะ ก็ออกมาเสิร์ฟตรงนี้ได้เลยค่ะ มาดูข้างในค่ะ ครัวเนี่ยเป็นครัวไทย ครัวหนักที่ใช้งานได้จริงค่ะ อ่า มาดูว่าใช้งานได้จริงยังไงบ้างนะคะ อย่างแรกเลยคือนี่ค่ะ ระบบระบายอากาศค่ะ ตรงนี้เป็นกระจกซึ่งสามารถปลดล็อกได้นะคะ เวลาทำอาหารเนี่ยคือเราเปิดกระจกบานใหญ่ได้เลยนะคะ แสงส่องเข้าถึงเชื้อโรคเนี่ยไม่ได้หมักหมมเนาะ แล้วก็กลิ่นออกไปข้างนอกได้ และก็ยังมีพัดลมระบายอากาศนะคะ เป็นของมิตซูบิชิอย่างดีเลย ดูดระบายอากาศออกไปข้างนอกได้ด้วยนะคะ มาค่ะ ขอแทรกเรื่องฮวงจุ้ยของในครัวนิดนึงนะคะ เรื่องของเตาไฟกับน้ำค่ะ จริงๆครัวไม่ได้มีอะไรมากเลย แค่ว่าข้างบนเนี่ยห้ามเป็นห้องนอนแค่นั้นเองนะคะ ทีนี้พูดถึงตัวเคาน์เตอร์เนี่ย การวางเตาไฟกับอ่างเป็นตัว L แบบเนี้ย คือถือว่าโอเค ถึงมันจะใกล้กันนะคะ โอเคเลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแนวยาวเนี่ย ก็จะต้องหาเป็นต้นไม้อะอย่างเป็นต้นไม้อย่างเงี้ย มาวางตรงกลางนะคะ ถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ตัว I ไปเนาะ เอาต้นไม้วางตรงกลาง คือเอาธาตุไม้มากั้นระหว่างธาตุไฟกับธาตุน้ำ อันนี้ถือว่าแก้ฮวงจุ้ยได้ค่ะ ถัดมาเรื่องของการทำความสะอาดนะคะ ก็คือว่าตัว countertop เนี่ยเขาเป็นแกรนิตนะคะ สีดำซึ่งทำความสะอาดง่ายมาก ไม่อมฝุ่น ไม่อมเชื้อโรคเนาะ แล้วก็ผนังด้านหลังเขาก็ติดตั้งเป็นกระเบื้องไว้ให้นะคะ เป็นสีขาวเพื่อให้ห้องเนี้ยมันดูกว้างนะคะ แต่ก็ยังสามารถทำความสะอาดได้ง่ายอ่ะอาจจะมีติดตามร่องยาแนวบ้างเวลาที่เราใช้งานไปนานๆนะคะ แต่ว่าตรงนี้ดูแลง่ายมากก็คืออาจจะแค่ขูดออกทายาแนวใหม่ ง่ายสะดวกสบายกลับมาสวยได้เหมือนเดิมนะคะ และบ้านหลังนี้เนี่ยเขาก็ติดตั้งไว้ให้แล้วเป็น built-in ซึ่งพร้อมอยู่เลยค่ะ ใต้เคาน์เตอร์นะคะก็ทำบานตู้มาให้นะคะ เก็บของได้อ่าแล้วก็เป็นเตาแบบเป็นเตาแก๊สนะคะ ซึ่งมันจริงๆมัน maintenance ง่ายกว่าพวกเตาหลุมนะคะ เอามาวางเนี่ยถ้าเกิดมันถึงอายุการใช้งานของมันก็เปลี่ยนได้สะดวกสบาย แต่ถ้าเป็นเตาฝังเนี่ยบอกเลยใครเคยใช้นะ เดี๋ยวร้อนบ้างเดี๋ยวไม่ร้อนบ้างเรียกช่างมาก็คือแพงมากนะคะ และเขามีนี่ฮาฟเล่ค่ะฮูดดูดควันตัวแบบตัวใหญ่เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเรื่องกลิ่นแน่นอนนะคะ มีชั้น shelf ให้เรียบร้อยสวยงาม ที่นี่ก็จะมีจุดนะคะ เป็นจุดเสียบปลั๊กอ่าจุดเสียบปลั๊กตรงนี้เนี่ยวางไมโครเวฟได้ เป็นเครื่องทำน้ำร้อนก็ได้นะคะ แล้วก็ฝั่งเนี้ยก็สามารถจะวางตู้เย็นไซส์ใหญ่ได้เลยค่ะ มีตู้เบรกเกอร์อยู่ข้างบน ในห้องนี้ก็เรียกว่าเป็นห้องที่ service ง่ายแหละ เพราะว่าอะไร อ่ะเพราะว่ามีประตูหลัง เวลาช่างมามาส่งแก๊สมาซ่อมอะไรค่ะ ก็เข้าทางประตูหลังได้ และไม่ใช่แค่ช่างนะ ใครรู้ไหมแม่บ้าน เพราะว่าบ้านหลังนี้มีห้องแม่บ้านแล้วมีห้องน้ำของแม่บ้านส่วนตัวเองด้วยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างหลังกันค่ะ ค่ะประตูนี้นะคะเป็นประตูที่เข้าจากโรงจอดรถเนาะซึ่งจะเป็นแบบระบบ digital lock นะคะ และดีมากๆเลยคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมก็คือว่าเขามีห้องน้ำเนี่ยที่อยู่ใกล้ประตูมากๆเลย เพราะอะไรเวลาที่เราอะกลับมาจากข้างนอกบ้านใช่ไหมบางทีเราแบบปวดอยากเข้าห้องน้ำแล้วอะไรเงี้ยหรือว่ารู้สึกว่าอยากจะล้างมือก่อนในยุคของโควิดอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็สามารถที่จะเข้ามาเนี่ยล้างไม้ล้างมือในห้องนี้เข้าห้องน้ำได้เสร็จสรรพเลย หรือว่าเพื่อนมาเยี่ยมบ้านนะคะ ก็ไม่ต้องให้เพื่อนเนี่ยเข้าไปห้องน้ำเดินผ่านประตูบ้านเราเข้าไปลึกๆ เข้าจากประตูปั๊บถึงห้องน้ำเลย อันนี้คือเยี่ยมมากๆค่ะ แล้วก็ภายในห้องนี้เนี่ยเป็น powder room คือไม่สามารถที่จะ shower ได้นะคะ ใช้เป็นชักโครกแล้วก็อ่างล้างมือได้เท่านั้นเอง แต่ก็จะติดกระจกบานใหญ่ไว้ให้ด้วยค่ะ แล้วก็เขาก็มีติดเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนนะคะ ซึ่งเพิ่ม space ให้บ้านให้ห้องหลังเนี้ยทำให้ห้องนี้ดูกว้างขึ้นค่ะ และนี่ก็เป็นห้องลับอีกห้องหนึ่งนะคะ ซึ่งเรียกว่าเป็นห้องผู้สูงอายุภายในตัวบ้านนะคะ เพราะว่าข้างในเนี่ยมีห้องน้ำภายในตัวด้วยค่ะ ไปดูข้างในกันค่ะ ห้องนี้นะคะสามารถที่จะตั้งเตียงไซส์ประมาณสักหกฟุตก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่า ผู้สูงอายุไม่ได้ตัวใหญ่มากนอนสัก สามจุดห้า ฟุตเนี่ยก็กำลังดีนะคะ ตั้ง daybed ไว้ให้ดูไซส์ขนาดนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น สามจุดห้า ฟุตเนี่ยวางเตียงตามแนวนี้เลยได้นะคะ และข้างในเขาก็จะมีห้องน้ำภายในตัวด้วยค่ะ เข้ามาดูภายในห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำนะคะก็จะมีเป็น shower set ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดกระจกกั้นอาบน้ำแยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้อย่างชัดเจนค่ะ ถ้าเกิดว่าภายในอนาคตนะคะจะเป็นห้องผู้สูงอายุที่ต้องใช้วีลแชร์ห้องนี้จริงๆอาจจะไม่ได้ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะว่าเขามี step ตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ประตูเนี่ยวีลแชร์ไม่สามารถเข้าได้เพราะฉะนั้นจะเป็นผู้สูงอายุที่ยังเดินได้อยู่ยังไม่ต้องใช้วีลแชร์นะคะก็จะเหมาะกับการใช้ห้องนี้ค่ะหรืออย่างที่บอกไปถ้าเกิดว่าเราอ่ะจะปรับไม่ใช่เป็นห้องผู้สูงอายุห้องนี้อาจจะเป็นห้อง work from home ก็ได้เนาะเพราะว่าเราทำงานเสร็จอาบน้ำล้างหน้าเหนื่อยๆในห้องเนี้ยจบเลยนะคะเหมือนมีออฟฟิศในบ้านตัวเองค่ะ ค่ะก็ขึ้นมาจากชั้นล่างนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสองแล้วค่ะบริเวณนี้จะเป็นโถงบันไดนะคะขึ้นมาเป็น living area เดี๋ยวพาไปดูนะคะเข้ามาห้องแรกเนี่ยเราจะเจอกับห้องนอนเล็กที่สุดก่อนค่ะอ่ะ เข้ามาดูว่าห้องเล็กที่สุดเนี่ยก็ยังใหญ่นะ อ่าเข้ามาห้องนี้นะคะบรรยากาศคือโปร่งโล่งสบายมากๆเลยเพราะว่าได้วิวสวนข้างหน้าด้วยนะคะ ขอแทรกเรื่องฮวงจุ้ยนิดนึงนะคะ ทิศนะคะฝั่งหลังนี้หันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะฝั่งนี้ทิศใต้ ตะวันออกและตะวันตกอ่ะตั้งเตียงตรงนี้ถามว่าถูกต้องไหม ง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าคนไทยนะถือเรื่องทิศตะวันตกเป็นหัวเตียงคือไม่โอเคใช่ไหมคะแต่คุณผู้ชมบางท่านลองไปเช็คดูบางคนหันหัวเตียงไปทางทิศตะวันตกกลับเฮงนะคะค่ะทีนี้เรามาดูอย่างต่อไปเขาบอกว่าบนหัวนอนเนี่ยไม่ควรที่จะมีอะไรอยู่ข้างบน แต่ตรงเนี้ยมีแอร์เลยหนึ่งเครื่องนะคะถือว่าไม่ผ่านในเรื่องของหลักฮวงจุ้ยแต่จริงๆเรื่องนี้ก็พิสูจได้ทางวิทยาศาสตร์เช่นกันเพราะว่าการที่เรามีอะไรอยู่ข้างบนหัวเตียงเนี่ยปัญหาอย่างแรกเลยคือฝุ่นถูกต้องไหมคะฝุ่นก็จะตกลงมานะคะแอร์มีความชื้นหรือบางทีมีน้ำแอร์หยดนะคะก็จะทำให้คนที่นอนตรงนี้เนี่ยอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายง่ายก็ได้นะคะหรือว่าบางทีมี shelf อยู่ข้างบนแล้ววางของเกิดเราขยับเตียงปั้งขึ้นมาของร่วงลงมาเราก็จะเจ็บได้ใช่ไหมหรือว่ากังวลเอ๊ะมันจะมีอะไรอยู่ข้างบนหัวเราหรือเปล่าทำให้เรานอนไม่ค่อยหลับอันนี้แหละค่ะเป็นเหตุผลจริงๆตามหลักวิทยาศาสตร์เลยทีเดียวแต่ถามว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้ห้องเนี้ยมันใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลยเหรอตอบว่าใช้ได้ค่ะข้อแรกทำอะไรรู้ไหมคะก็เป็นห้องนอนนี่แหละแต่เป็นห้องนอนของแขกนะคะถ้าเกิดว่าแขกเนี่ยที่เขามานอนชั่วครั้งชั่วคราวไม่ได้นอนเกินหกเดือนปีนึงเนี่ยไม่เป็นไรนะคะนอนตามนี้ได้ฮวงจุ้ยไม่ได้มีผลกระทบกับชีวิตเขามากนักนะคะข้อที่สองทำอะไรได้ห้องนี้เนี่ยด้วยความที่แสงเนี่ยเข้ามาเยอะมากนะคะทั้งจากด้านหน้าและด้านข้างทำให้เราสามารถที่จะใช้เป็นห้องทำงานก็ได้ห้องทำการบ้านลูกห้องเล่นของเด็กนะคะ ห้องห้องนี้อะถ้าเกิดว่าจะจัดเป็นโต๊ะทำงานนะคะ แนะนำอย่างนี้เลยค่ะ ฝั่งข้างหลังเนี่ยเป็นผนังทึบนะคะ ด้านหลังไปเป็นห้องน้ำเนาะเราสามารถที่จะ เอาโต๊ะทำงานเนี่ยหันหน้าไปทางฝั่งแสงนะคะ ข้างหลังทึบเนี่ยแน่น เหมือนกับมีภูเขาอยู่ข้างหลัง ตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยถือว่า work เลยทีเดียวนะคะ ไม่มีช่องแสงข้างหลังเนาะเราอาจจะจัดเป็นรูปตัว I โต๊ะแบบนี้หรือว่าเป็นรูปตัว L ก็ได้นะคะอ่าเป็นรูปตัว L อย่างนี้หรือทางนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งห้องนี้เนี่ยก็ขนาดไม่ได้เล็กเลย ถ้าเรานั่งทำงานหนึ่งคนพอดีนะคะ หรือว่ากันบ้านลูกเล็กๆสองคนเนี่ยห้องนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ภายในห้องนี้เขาก็มีห้องน้ำภายในตัวด้วยนะคะคุณผู้ชม ห้องนี้เนี่ยสามารถอาบน้ำได้เลยนะ แล้วก็เนี่ยค่ะมีครบทุกอย่างสุขภัณฑ์นะคะ มีซิงค์มีกระจก ชักโครก shower นะคะ สมมติว่าเราทำงานหรือว่าแขกเนี่ยมาอยู่ห้องนี้ใช่ไหมคะ สามารถมีห้องน้ำส่วนตัวในห้องได้เลยนะคะ ติดกระจกไว้ให้แล้ว แล้วก็ที่ชอบมากๆเลยก็คือเนี่ยค่ะ บานใหญ่นะคะ เปิดออกไป ข้อดีก็คือว่า ห้องน้ำเนี่ยจะไม่เป็นสิ่งสะสมของเชื้อโรคเชื้อราเนาะ อากาศเอยหรือว่าแดดเนี่ยเขาจะเข้ามาทำให้ห้องเนี่ยสะอาดขึ้นนะคะ แล้วก็ผนังเขาจะติดเป็นกระเบื้องลายหินอ่อนทำให้ห้องเนี่ยดูหรูหราขึ้นแล้วก็ดูสว่างขึ้นด้วยค่ะ ถัดจากห้องนอนเล็กนะคะ ก็เป็นส่วนของ living area ค่ะ นี่บ้านหลังนี้นะคะมี living area ถึงสองจุดนะข้างล่างแล้วก็ข้างบนด้วยนะคะ พื้นที่ตรงโถงเนี่ยคือกว้างเลยแหละ จริงๆนะ ถ้าเกิดว่ากั้นเป็นห้องอีกห้องหนึ่งอ่ะยังได้เลยนะคุณผู้ชม แล้วตรงนี้เขาก็วางมาให้ดูนะคะว่าเป็นโซฟานะคะ คุณอาจจะจัดเป็นรูปตัวยูอย่างนี้เลยก็ได้เนาะ หรือว่าปลั๊กนะคะเขาก็จะมีปลั๊กไฟไว้ให้แล้ว ตรงนี้อาจจะทำเป็นห้องทำงานโต๊ะทำงานของลูกอีกคนนึงก็ได้ หรือว่าของตัวคุณเองที่อาจจะมานั่งจิบน้ำชาอยากจะอ่านหนังสือทำงานเล็กๆน้อยๆตรงนี้ก่อนที่จะอาบน้ำแต่งตัวลงไปข้างล่างนะคะ แล้วก็เขามีระเบียงส่วนตัวตรงนี้ด้วยนะคะ สามารถที่จะเปิดปลดล็อกออกไปเนี่ยโหระเบียงกว้างนะ บอกเลยว่าระเบียงเนี่ยสามารถ ปลูกต้นไม้ทำสวนเป็นแบบ semi outdoor เล็กๆอ่ะยังได้เลย หรือว่า เอาชุดโต๊ะน้ำชาไปนั่งข้างนอกก็ได้ค่ะ มาดูกันค่ะ นี่บริเวณของระเบียงเนี่ยกว้างมากนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อยาวไปจนถึงห้อง master bedroom เลยทีเดียวค่ะ สามารถเข้าออกจากระเบียงนี้ได้ถึงสองทางค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนที่สองค่ะ ห้องนอนนี้ถือว่าเป็นห้องนอนขนาดกลางของตัวบ้านนะคะ มาดูกันว่าข้างในเนี่ยคือกว้างเลยนะ เอาจริงเหมือนกับคอนโดสตูดิโอห้องหนึ่งเลยทีเดียวนะ ค่ะ ห้องนี้เขาจัดวางเตียงไว้ให้ดูแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นเตียงไซส์ประมาณ สามจุดห้า ฟุต ก็ถ้าเกิดอยู่คนเดียวเนี่ยโอเคเลยนะคะอ่ะเมื่อกี้เราพูดฮวงจุ้ย วันนี้เราจะจัดเต็มเรื่องฮวงจุ้ยให้เกี่ยวกับเฉพาะเตียงนอนแล้วกันเนาะอาจจะได้คลิปไม่ยาวเกินไป ห้องนี้ถามว่าเตียงตรงนี้ถูกต้องไหมไม่ถูกต้องอย่างที่บอกนะคะบนหัวเตียงไม่ควรที่จะมีแอร์เนาะเอ๊ะแต่แล้วจะทำยังไงทิศนี้ สามารถหันได้ค่ะ เพราะว่าหน้าบ้านเป็นทิศเหนือนะคะ เราหัวเตียงวางทางฝั่งนี้ได้เลยนะคะ ปลายเตียงเป็นแอร์โอเคอยู่ไม่ได้แย่มากนะคะ อาจจะขยับชิดริมมาทางฝั่งหน้าต่างนิดนึงก็ได้ แอร์จะได้ไม่ตกลงมาที่ตัวเตียงตรงๆนะคะทำให้ไม่หนาวเวลานอนกลางคืนเนาะ แล้วก็ห้องนี้แสงก็คือเข้าทั้งสองด้านเหมือนกันสว่างนะคะ เราอาจจะทำจัดมุมห้องนี้เป็นแบบห้อง walk-in closet ขนาดใหญ่เลยก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าห้อง master bedroom ไม่พอนะคะ เพราะว่าห้องนี้เขาบิวตู้เสื้อผ้าแบบเป็นแผงใหญ่มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะอ่ามุมนี้อาจจะเป็นมุม dressing ก็ได้นะคะ ตรงนี้กระจกสามารถที่จะเอามู่ลี่แบบนี้มาปิดได้นะคะ ก็มีความเป็นส่วนตัวทำให้เพื่อนบ้านมองเราไม่เห็นเนาะค่ะ อันนี้ห้องนี้ จุดถัดมาก็คือห้องนี้มีห้องน้ำในตัวนะคะ บ้านหลังนี้ดีตรงทุกห้องนอนมีห้องน้ำในตัวทั้งหมดนะคะ ห้องน้ำก็สเปคเดียวกันเลยนะคะ อาจจะใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้หน่อยนึงนะคะ ก็มีช่องแสง มีกระจกลายหินอ่อน มีกระเบื้องลายหินอ่อนนะคะ มีช่องแสงขนาดใหญ่ มี shower set ให้เรียบร้อยนะคะ กระจกก็จะติดเป็นไซส์มาตรฐานมาให้แบบนี้ค่ะ แล้วก็สิ่งที่ดีอย่างหนึ่งก็คือเขาทำเป็น shelf สำหรับวางของไว้ให้แล้ว เพราะว่าเวลาที่เราอยู่อาศัยเนี่ยจริงๆอ่ะมันก็จะต้องมีของแหละ แต่ถ้าเราไปซื้อมาติดใช่ไหมคะ มันก็เกะกะเนาะเขาบิวมาให้เลยแบบนี้คือเรียบร้อยสวยงามค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูห้อง Master Bedroom ค่ะ ห้องนี้นะบอกก่อนนะคะว่าสาวๆชอบแน่นอนค่ะ เพราะมันใหญ่มากค่ะ เข้ามาเลยค่ะ จริงๆบอกว่ามันใหญ่แบบเรียกว่าอยู่กันได้สามคนทั้งครอบครัวในห้องนี้ยังได้เลยนะอ่าถ้าเกิดว่าเป็นพ่อแม่ใช่ไหมคะแล้วลูกเล็กๆอาจจะยังเป็นเบบีอยู่เนี่ยตรงเนี้ยกั้นคอกมาเป็นคอกของลูกได้นะคะโอ้โหสบายมากเลยอยู่ห้องเดียวกันจบนะคะแล้วพื้นที่ตรงนี้เนี่ยคือได้ช่องแสงเป็นรูปตัว L เลยแสงคือเข้ามาจากทุกทิศทางนะคะเชื่อมต่อไปกับนี่ค่ะ walk-in closet ขนาดใหญ่ค่ะกั้นมาให้แล้วนี่เราสามารถปิดกระจกเลื่อนได้กันแอร์ไม่ให้เข้ามาในห้องนี้นะคะ ถัดจากโซนของ walk-in closet นะคะก็เชื่อมต่อกับห้องน้ำเลยค่ะสะดวกสบายมากๆค่ะเข้ามาดูข้างในกันค่ะ นี่ห้องน้ำห้องนี้มีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ พื้นที่เนี่ยค่อนข้างกว้างเลย และห้องนี้ก็ดีมากๆ เพราะว่ามีอ่างแบบ His and Her ค่ะ สามารถที่จะอาบน้ำแปรงฟันพร้อมกันได้สองคนนะคะ กระจกก็ติดให้บานใหญ่เลยนะคะส่องพร้อมกันได้สบายๆค่ะ แล้วมีชักโครกให้หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็มีที่วางของเพิ่มให้ด้วยตรงนี้ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมจะมาชวนดูตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็คือว่าระยะที่ติดตั้งทีวีเนี่ย ตรงนี้ค่อนข้างไกลมากนะคะ แปลว่าอะไร แปลว่ามันใช้ได้ถึงสองฟังก์ชัน แล้วแต่ว่าคุณเนี่ยชอบนั่งดูที่โซฟาหรือว่าชอบนอนดูนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบนอนดูเนี่ยค่ะ ถอยไประยะขนาดนั้นเนี่ยติดทีวีจอใหญ่กว่านี้เลยก็ได้ติดแบบเต็มผนังไปเลยก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากนั่งดูเนี่ยค่ะ เอาโซฟานั่งสบายๆมาตรงนี้นะคะ โอ้เป็นขนาดใหญ่ได้เลยนะ ก็ยังสามารถที่จะมีระยะดูทีวีเนี่ยที่ค่อนข้างไกลนะคะ หรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่อุ้ยบ้านฉันไม่ดูทีวีมาเป็นสิบปีแล้วทีวีไม่ได้จำเป็น พื้นที่ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะจัดเป็นพื้นที่นั่งทำงานภายในห้องนอนก็ได้ เรียกว่าห้องนี้เนี่ยเป็นเพนท์เฮาส์ได้สบายๆเลยนะคะ ตื่นมาทำงานอาบน้ำแต่งตัวอยู่ในนี้ได้ครบวงจรเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่อยากจะเออลงไปข้างล่างเวลาวันที่คุณทำงานเนาะต้องการสมาธิเนี่ยห้องเนี้ยก็คือจบเลยในตัวค่ะ แล้วก็ห้องนี้เองนะคะ ก็จะมีระเบียงส่วนตัวด้วยนะคะ เวลาที่คุณแบบเบื่อเบื่อเอานั่งทำงานให้ออกมาปุ๊บสูดอากาศเปิดกระจกออกไปข้างนอกก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ได้ดูบ้านหลังนี้ครบทั้งหลังแล้วนะคะพลอยสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง บ้านหลังนี้นะคะมีสี่ห้องนอน ห้าห้องน้ำ และมีที่จอดถึงสามที่จอดรถด้วยกันค่ะ พื้นที่ข้างบ้านเนี่ยสามารถต่อเติมเป็นห้องเด็กเล่น เป็นออฟฟิศเล็กๆก็ยังได้นะคะ เนื้อที่ดินทั้งหมดประมาณ เก้าสิบสอง ตารางวาค่ะ เนื้อที่ใช้สอยทั้งหลังเนี่ยเกือบ สามร้อย ตารางเมตรเลยทีเดียวค่ะ บ้านหลังนี้ถามว่าเหมาะกับใครบ้างนะคะ ปล่อยว่าเหมาะกับครอบครัวใหญ่ค่ะ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกสักสองคนนะคะ หรือว่าจะมีผู้สูงอายุมาอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยก็ได้ค่ะ เพราะว่าที่ชั้นล่างเนี่ยเขามีห้องผู้สูงอายุที่มีห้องน้ำภายในตัวด้วย หรือถ้าเราไม่มีผู้สูงอายุเข้ามาอยู่ด้วยนะคะ ก็อาจจะปรับห้องนี้ค่ะ เป็นห้องที่สามารถใช้สันทนาการ เป็นห้องทำงานส่วนตัวสำหรับคนที่ work from home ก็ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครอยากจะฝากซื้อขายเช่าบ้าน modern luxury ย่านเลียบด่วนเอกมัย พัฒนาการบางนา กรุงเทพกรีฑาติดต่อพลอยมาได้เลยค่ะ ที่ ไลน์ แอดและเบอร์ที่ทิ้งไว้ด้านล่างนี้ค่ะ
Property Seleceted เราคัด คุณคุ้ม